เรามาที่อีกหนึ่งข่าวของพี่น้องกอล์ฟไมค์กันบ้างนะคะนี่ช่วงนี้ทำงานกันหนักเลยทีเดียวนะคะเห็นว่ามีเป้าหมายคืออยากจะเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหม่ค่ะ เป็นคู่พี่น้องที่ขยันทำงานกันจนเรียกว่าแทบจะแข่งกันทำงานเลยทีเดียวนะคะสำหรับกอล์ฟพิชยะและไมค์พิรัตน์ค่ะหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าทั้งคู่เนี่ยร่วมหุ้นลงขันกันคนละครึ่งเพื่อสร้างบ้านในฝันราคาสูงลิบลิ่วถึง8หลักโดยที่ทั้งคู่เนี่ยตั้งใจว่าอยากจะให้ทุกคนในครอบครัวมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแถมยังจะเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่อีกด้วยค่ะ
อันนั้นคนละคนเดี๋ยวให้ไมค์พูดถึงคนนั้น ไม่ใช่ออมพูดเรื่องอะไร คือชื่อมิสดาว่าเป็น
ใครซื้อบ้าน
ไม่ใช่ก็คือเหมือนที่คุยไว้ตอน ปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือ
นี่เที่ยวไปบอกชาวบ้านเขาใช่ไหมว่าจะซื้อเนี่ย
ไม่ใช่ก็เวลาพี่เขาถามว่าเขาถามว่า
ผ่อนอันเก่าหมดหรือยัง
ปีหน้าอยากจะมีอะไรที่คิดจะทำอย่างเงี้ยก็เนี่ยที่เหมือนว่าวางไว้เฉยๆว่าคิดว่าน่าจะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็น
อ๋อ
area ที่เป็นบ้านของเรามีชั้นของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ
ไอ้ที่พูดเมื่อเช้าไหมว่าแค่ที่ดินก็50 ล้านเอาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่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 คนละนะครับก็จริงๆมันก็เหมือนรวมด้วยกันทุกคนโปรเจกต์
คือจริงๆมันเป็นโปรเจกต์มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับแต่เราเก็บเงินไม่ถึงสักที <laughs> เออ
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คือเหมือนกับว่าเราอยากทำอะไรที่มันแบบเป็นแบบพื้นที่ของเราแล้วก็เราอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นชั้นของเราคนละชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
คือจริงๆมันขึ้นโครงคอนเซปต์มาจากที่ว่าแบบคือตอนนี้เนี่ย เด็กๆทุกคนเนี่ยก็ออกมาอยู่นอกบ้านกันมาอยู่คอนโดมาอยู่อะไรเงี้ยแล้วคือก็แบบทำงานนู่นนั่นนี่เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้เนาะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเรามีที่ที่หนึ่งที่มันอยู่ในใจกลางเมืองแล้วก็เราสามารถสร้างเป็นตึกขึ้นมาแบบ คือด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเนาะเราก็คือวัยรุ่นทุกคนก็ต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวมี space ส่วนตัวอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเราเอาทุกคนมาอยู่ที่เดียวกัน แล้วถ้าอยากได้ space ส่วนตัวก็อยู่คนละชั้นเลยแต่อย่างน้อยๆวันหนึ่งเราได้กินข้าวร่วมกันอะไรเงี้ยถ้า สมมติว่ากลับบ้านเร็วหรืออะไรเงี้ยฮะ
แบบนี้สินะคะเขาถึงเรียกว่าพี่น้องคนเก่งค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าน่าภูมิใจสุดๆค่ะ เพราะนอกจากทั้งคู่เนี่ยจะทำงานหนักกันทั้งคู่แล้วเนี่ยนะคะ ยังมีความกตัญญูอีกด้วยค่ะ
ปีนี้ก็งานเยอะขอให้สำเร็จไวๆแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะงานเยอะแบบทั้งคู่เลยนะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยอะนะเพิ่งมาฝากซิงเกิลใหม่ด้วยติดตามแล้วกันนะคะ
ใช่ ค่ะ